กลับสู่เช้าวันใหม่ที่ผ่านไป 6 วัน ก็ก่อนหน้านี้คิมก็ไปเก็บเงิน มาได้ 1,700 แล้ว <laughs> ใช้เวลาไป 6 วัน จะเก็บเงิน ทีแรกว่าจะเก็บประมาณสัก 5,000 แต่ว่า มันนานมากเลยก็เลย เอ้ย ลองไปกู้เงินในที่ธนาคารกันดีกว่า เราจะได้รู้ว่า เฮ้ย ดอกเท่าไหร่ เรากู้เงินมาเพื่อลงทุนกับร้านนะมัน ไม่ผิดเนาะ เราจะ ซื้อ เนื้อ แล้วก็เอาตังค์ไปซ่อมรถด้วย เพราะว่า เบรกเบิกไม่ไหวแล้ว ลงเขาวันนี้เบรกหน่อยไม่ได้เลย เอ้ย โอเค เราจะเก็บเงิน เอาเงินนี้ไปซ่อมรถด้วย เติมน้ำมัน แล้วก็ ซื้อของ ซื้อเนื้อ ซื้อปลา ซื้อผลไม้ต่างๆ โอเค เดี๋ยวเราไปกู้เงินกันดีกว่า กู้เงิน กู้เงิน ว้า เอ๊ะ กู้เงินหน่อยจ้า นี่ ได้แค่1,000เหรอ กู้ได้ 1,000 ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ 2,700 โอเค เดี๋ยวเราเอาตังค์เข้า บัตร ก็เบิกออกมา 150 โอเค ไป เราไปซื้อของทำทุนกันดีกว่า แล้วก็ซ่อมรถด้วย เพราะว่ารถไม่ไหวแล้ว 24% ไป โอ้ย ไป ออกนอกเมืองกันดีกว่า ตอนนี้เป็นเวลา10 โมงแล้ว น่าจะ ไม่นาน น่าจะใช้เวลาไม่นานในการเดินทาง โหดูรถมันไม่ไหวแล้วเนี่ย อีกนิดนึง เรากำลังถึงช่างแล้ว ไง ซ่อมรถให้หน่อย เอก โอเค ค่าซ่อมรถ350โอเค ซ่อมเลย เฮ้ย เดี๋ยวขอดูก่อน 100% ครบ โอเค ไป เราไปซื้อของกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปตรงร้านปลาก่อน ร้านผักอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเรา เพราะว่า เนื้อและปลา ค่อนข้างแพง คือเนื้อแบบ600อะไรอย่างเงี้ย600 500 300ขึ้น โอ้โห แพงมาก เอ้า นี่มันร้านผักอะ อุ้ย เดี๋ยวเราค่อยมา เดี๋ยวกลับมาหานะจ๊ะ ขอไปซื้อปลาก่อน ไปทางนี้ปะ น่าจะใช่ โอ้ยชน ใช่ปะ ทางไม่ได้อะน่าจะใช่เพราะมันเข้าไปตรงนู้น ทางโคตรไกล ว้าย ให้อ้อมทำไมก่อนเนี่ย ลงมาเลยได้ไหม เอ๊ะอันนี้ร้านขายปลา เราไม่ซื้อเราจะเข้าไปร้านขายเนื้อก่อน อ๋อ ขอซื้อเนื้อหน่อยจ้า ขอดูก่อนว่า อันนี้มันลดประมาณ40กว่าบาท 46 ลดเยอะอยู่ เราขอราคาที่แพงที่สุด 100 100น่าจะแพงที่สุด ข้างบนเหมือนกันปะ โอเคอันนี้แพงสุด เอามาเลย แล้วก็ แพงน้อยที่สุด คือ300 300ก็คือไก่ อ๋อเหมือนกันนี่หว่าสองอัน ก็คือไก่300 แล้วก็ เหลือ3ชิ้นนี้เราจะซื้ออะไรดี มีรถเยอะอยู่ โอเคจัดมา เฮ้ย เราซื้อได้อีกแล้วเนี่ยจะว่าไป เราซื้อเนื้อไปให้หมดเลยดีกว่าเอาไหม เอาเงินนี้ไปซื้อเนื้อ ซื้ออันนี้ไปแล้วอันนี้ไปแล้วอันนี้ไปแล้วอีก2อันนี้ ซื้อไปหมด ครั้งนี้เราลงทุนกับเนื้อฮะ แล้วก็เหลือไส้กรอก โอเค ตังเหลือ500น่าจะได้ปลาข้างหน้าหน่อย ประตู เอาไม่ปิด ไปโอ๊ย ไปซื้อเนื้อกัน เอ้ยไม่ใช่ไปซื้อปลากัน อ๋อแกะนั้นมีชีวิตไหมนะ อ๋อ แกะมีชีวิตอยู่ แต่มีอยู่ตัวหนึ่งมันไม่ผุดไม่โผล่เลยนะ มันนิ่งสนิทเลยนะ ตอนนี้เรายังไม่ชินทางกับการเป็นทางลัด เราก็ไปตามทางก่อนเท่านั้นจะหาทางออกไม่เจอจ้า เราเหลือตังค์อยู่เราก็จะซื้อเนื้อด้วย เอ้ยไม่ใช่ซื้อปลาด้วย เอ๊ะ อะไรเนี่ย <laughs> นี่จอด ไปดูซิมีปลาอะไรบ้าง ปลานี้เราเคยซื้อไปแล้ว โอนนี้ ละกันเหลือ200เหลือ200มีปลาอะไรบ้าง290ได้อันนี้ ปลาทูปะ ปลาทูไม่อยู่ในเข่ง โอเค ไปกลับบ้าน เอ้ยกลับร้าน เดี๋ยวเจอกันที่ร้านจ้า ถึงร้านแล้ว แล้วตู้ก็เต็มเชียว <laughs> เดี๋ยวต้องเคลียร์ของในตู้ด้วย ไป 2,000 กว่าเนี่ย กับเนี่ยของเนี้ยกำไรต้องมาแล้ว กำไรต้องมาแล้ว 4,000 5,000 อ่ะ กล่องสุดท้าย เล่ เคลียร์ตู้เย็นก่อน วางไม่ได้ พิซซ่า เอ้ย ไม่ใช่ แฮมเบอร์เกอร์ โอ้นมนึงเหลือเต็มเลย อันนี้แหละพิซซ่า โอเค ตู้เย็นว่างแล้ว มา จัดของในตู้เย็นกันดีกว่า ไอ้อันนี้ปลาเก่า อันนี้เป็นปลา <laughs> โอเค ปลาครบ อันนี้เนื้อ เนื้อของเราจัดสรรมาอย่างดี ซื้อสดๆจากฟาร์มเลย ทางเราได้ไปซื้อเองกับมือมา สดๆจากฟาร์มเลย ต่อไป เป็นปลา ทิ่มหัวไปเลย ปลา ต่อไปก็เป็นชิคเก้นหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นคุ้นๆ ไม่ใช่ชิคเก้นแต่เป็น คล้ายๆอะไรนะ อะไรนะ ลืมชื่อ ไส้กรอก ฮอทดอก อะไรเงี้ย กำไรต้องมาแล้ว ลงทุนไปตั้งเยอะ ไม่ได้กำไรก็ไม่ได้แล้ว ต่อไป เนื้อ อุ้ยเนื้อนี้แบบ วางดีๆไม่ได้ วางแบบจัดเรียงแบบเขาไม่ได้ หมุนขึ้นหมุนลงไม่ได้ โอเค ต่อไป อันนี้คือ ไก่ วางไก่ข้างล่าง โอเค ต่อไปกองสุดท้าย อันนี้น่าจะแพงสุดปะ อันนี้นะ ใช่ น่าจะอันนี้นี่แหละที่แพงที่สุด เฮ้ย โอเค ครบเรียบร้อย ในที่สุดเราก็ได้เนื้อมา เป็นของขายที่ร้านเรา โอ้โห ตีสองแล้ว ไม่ได้ดูเวลา โอเค ไปไปไป ไปไปไปปิดร้าน ปิดร้าน ปิดร้าน ไปดูซิว่าวันนี้ได้กำไรมา 1,021 ว้าว กำไรบาน กำไรของวันนี้ ว้า ไป กลับบ้านไปนอนดีกว่า ธนาคารมันจะหักเองทุกวันหรือเปล่า ที่เรากู้มา เอ๊ะ โอเค สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้า สำหรับ EP นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้าจ้า